เอานี่แหละครับหมอลำคมสันหมอคมสันนี่หมอลำคนสาส่วนมาบ้านสิบอกให้ก็ยังว่าอยู่บ้านกระจายเป็นบ้านเกิดถิ่นฐาน เป็นหมอลำมานานหลายปีแล้วตัวหูจักดีจักสัวมาแน่คือกัน มีครูบาอาจารย์หลายผู้หลายคนเพิ่นเป็นคนสีแดงเพิ่นก็ได้แยกแยะมองสัวมองดี เอากันว่าเรื่องลูกเรื่องเมีย เมียน้อยเอาผลมาแล้วได้ออาจารย์บ่ท่านมีดอกยังโสดจริงๆยังต่อดังปิงปิงหากสาวใดสนใจ คันว่าเรื่องหน้าตาของข่อยนี่ก็พัดว่าฟ้าใครกลัวข่อยแน่จักมี กลัวข่อยแน่จักมี อย่าแปลกลับเด้อแม่เด้อ จนมาลำผู้หญิงเธอจะโกยขึ้นขี่มารูปรอเหลือรับประทาน ว่าแม่นผมคมสันนี่พระโลว่าโพดขั้นคิดว่ามาโพดกับคอขอโทษหลายๆเอาว่าพ่อให้เข้าใจทินฐานบ้านอยู่บ้านของผมนั้นตั้งอยู่หมู่หนึ่งเด้อเอา อีแม่ละฟังลำเป็นโกโมอยู่นี่เรื่องผู้แสผู้สาวอยากสนใจติดต่อ อ่าขอบคุณเด้อแม่เด้อบ้านกระจายอำเภอปาติวเด้ออีแม่อีพ่อบ่เป็นโบพาโลเป็นจังหวัดยโสบ่ตัวพ่อตัวแม่ หรือขั้นมันจะไปทางบุญก็ขอเชิญไปแวะกินน้ำกินใน ผมคมสันเต็มใจยินดีต้อนรับลองไปเบิ่งที่ครับหากว่าผมตัวสิซื้อหอดสีนงัวมาให้จูกับแจวเสยเด้อ หรืออยากไปมารองมาแอวเสพส่องฉลองงานก็ให้ไปคุยกันตกลงคือว่าส่วนราคาค่าจ้างค่าจ้างของผมนั้นบ่ละอายบ่หลายของผมนั้นบ่ละอาย เอาเจ้าคนจัดมาวินตีกวางขึ้นมานี่